น่าจะ อยากถาม
อาจารย์ ชูสี่นิ้วหนูไม่ค่อยรู้เรื่องกับอาจารย์นะคะ
ไม่เคยได้ยินเนี่ย โอ้โหเรียนมหาโทกับอาตมาไม่เคยได้ยินได้ไง แล้วบาลีก็เรียนเนี่ยโยมพรทิพา หมออัชรา อ่า
จำได้เจ้าค่ะ
นั่นนะแล้วทำไมเขาจำได้ โยมกอบกุล โยมสรณคม
สสรุปว่าพระอาจารย์ไม่ได้พูดเจ้าค่ะ
เอา
คนสั่นหัวหมดแล้ว
โยมสรรเสริญคงไม่รู้หรอก
เพราะวันนั้นอาจจะไม่มาเรียนครับ
<laughs> ฉลาดฉลาด ฉลาดประมาณว่าอะไรอ๋อวันนี้เจ็บคอ <laughs> ฉลาดนะโยมสรรเสริญเนี่ยนะน่าสรรเสริญนะ <laughs> ก็คือ ครั้งแรกหลังจากที่อาตมาบวชเณรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ น่าจะได้หนึ่งเดือน คุยกับเพื่อนที่เป็นญาติห่างๆ เรียนชั้นประถมจบปทเอ่อจบปหกมาด้วยกัน แต่เขาบวชก่อนอาตมาน่าน่าจะสักเดือนสองเดือนนี่แหละ เขาถือว่าเขาบวชก่อนเขาเป็นรุ่นพี่ แต่ก็คือเพื่อนกัน แต่ในโรงเรียนเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นอะไรลูกน้องอาตมา อาตมาเป็นหัวหน้าห้อง <laughs> ไปบวชวัดเดียวกันนั่นแหละ ก็คุยกันไปคุยกันมาต่างคนก็ ไปไปขอสึกดีกว่า พอกลับมาเพราะบ้านอยู่ใกล้กันไง บ้านเขาอยู่ทางซ้ายอาตมาอยู่ทางขวา เมื่อก่อนก็อยู่ทางเดียวกัน พออาตมาเดินไป พอลงรถแล้วเดินไปที่บ้าน ครั้งแรกนะที่บวชแล้วไปเยี่ยมโยมแม่ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจไปเยี่ยมหรอก ตั้งใจไปขออนุญาตลาสิกขา โยมแม่อาตมานั่งรออยู่ เหมือนรู้ล่วงหน้า ซึ่งไม่ได้รู้นะ พอเลี้ยวทำท่าจะเดินเข้า บ้านน่ะ โยมแม่ถาม เณรมาทำอะไร ดูสิ เพิ่งมาครั้งแรกถามได้ไงว่าเณรมาทำอะไรนะ ก็น่าจะต้องรู้ว่ามาเยี่ยมโยมอ่ะนะ อาตมาก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะไม่กล้าเข้าบ้าน จะมาขอลาสิกขาโยมแม่นี่ โยมแม่ชูสี่นิ้ว อาตมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านนะ ไม่ใช่ในบ้านนะหน้าบ้านก็คือริมถนนนะ สักพักหนึ่งอาตมาค่อยๆเดินเข้าไปนั่งเก้าอี้ ที่หน้าบ้าน แล้วก็นั่ง นั่งร้องไห้อยู่สักพักหนึ่งนะ งั้น เณรกลับแล้ว กลับเลยนะ ไม่ฉันอาหารด้วย หลังจากนั้นอาตมามาถามโยมแม่ว่าที่โยมแม่ชูสี่นิ้ววันนั้นน่ะ แปลว่าอะไร โยมแม่บอกว่าก็ดูจีวรเณรที่มันมีกี่มุม สี่มุมไหม โยมสมใจเคยเห็นจีวรไหม
เคยเห็นเจ้าค่ะแต่โยมไม่เคยนับ
มันก็สี่ผืนผ้าไงสี่มุมผืนผ้านั่นแหละ มันสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วนี่ใช่ไหม เณรก็ต้องบวชให้ครบสี่มุมจีวรสิ จบเลย
โมทนาเจ้าค่ะท่านที่โยมแม่ท่านเมตตาขนาด
นี่บวชมานี่เกินสี่มุมแล้วนะ
ดีเจ้าค่ะท่านเป็นบุญของพวกลูกศิษย์ด้วยเจ้าค่ะที่ได้ท่านเมตตาสั่งสอนอบรมเจ้าค่ะ
งั้นก็อย่าเพิ่งรีบตายนะ เรียนต่อไป
พระอาจารย์ต้องเล่าด้วย
โยมแม่รับรองค่ะ
ว่าที่ร้องไห้อ่ะไม่ได้เสียใจที่แม่ไม่ให้สึกแต่สงสารแม่
อ่า ใช่ใช่ที่ร้องไห้เนี่ยไม่ได้เสียใจเพราะโยมแม่ไม่ให้สึกนะ แต่สงสารโยมแม่ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ ตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ รู้มากยิ่งขึ้น คำว่ารู้มากในที่นี้เนี่ยไม่ได้อวดนะ คำว่ารู้มากก็คือรู้มากกว่าก่อน กว่าเก่า ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะ เดินทางไหนอย่างแน่วแน่ พอพอครบสี่ปีก็ตัดสินใจจริงๆเลยนะ ก็แปลกนะ ครบสี่ปีก็คือตอนอายุสิบหก
ตอนนั้น
บวชตอนสิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตอนนั้นอยู่วัดท่ามะโอ
ตอนนั้นโยมให้สึกแต่ว่าพระอาจารย์ไม่ยอมสึก
อ่าหลังจากนั้นอีกปีหนึ่ง โยมพ่อ ตอนอายุสิบเจ็ด โยมพ่อให้สึก อาตมาบอกว่าช้าไปแล้วโยมพ่อ โอ้ถ้าโยมพ่อบอกตอนนั้นน่ะ หรือวันนั้นกลับไปบ้านแล้วเจอโยมพ่อเนี่ย
จบเลย
ไปแล้วไปไหนไม่รู้โยมสมจิต อาจจะไปเกิดอีกสองชาติแล้วมั้ง
สี่มุม สี่ปี สี่มุม
เมื่อกี้โยมพรทิพาว่าอะไรนะ
สี่มุมนี่คือสี่ปีเลยเจ้าคะ
อะไรนะ
สี่มุมคือสี่ปีเหรอเจ้าคะ
ใช่
ใช่ใช่
สี่พรรษาแหละ
แล้วก็ให้บวชสี่พรรษาสี่ปีนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นแล้วแต่ประมาณนั้น จะอยู่หรือจะไป เรื่องของท่านนะประมาณนั้นนะโยมแม่
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ได้ยินโยมยัง
อะไรนะ
แสดงว่าเรื่องนี้โยมยังไม่เคยได้ยินจริง
อ๋อยังยังไม่เป็นไร
เราฟังตั้งหลายรอบแล้วอ่ะ
โยมกาญจนา
ๆไม่เคย
เข้าใจแล้วค่ะ
เพิ่งเคยได้ยินอ่ะ
มา
เพิ่งเคยได้ยินนะคะอาจารย์
มาตอน
พระอาจารย์อธิบายเมื่อกี้ทีถ้าปุริสาเป็นติก็คือ ปุริสาอาจจะเป็นนาม ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นกรรมก็ได้อย่างเงี้ย
ปุริสาอะไรนะ
อเป็นติอ่ะเจ้าค่ะ
อ๋อมันก็เป็นนามอยู่ดี
เป็นนามแต่ว่า
หมายถึงว่า
คนอื่นหลีกออกจากเขาหรือว่าเขาหลีกออกจากคนอื่นก็ได้
ค่ะเออเขา
ใช่
ได้สองแบบ
ใช่
ใช่ ก็เป็นนามแต่คนละวิภัตติ
ค่ะ
ถ้าสมมติอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนอเปติเป็นอเปนติ